วันนี้ได้มีโอกาส อ่านหนังสือ นิตยสารนะครับ GB ครับเป็นนิตยสารว่าในเรื่องมีดและปืนนะครับ วันนี้เขาได้พูดถึงมีด แบรนด์อเมริกันนะครับ แบรนด์ยี่ห้อนี้ก็คือ Buck ครับ รุ่น 840 ในรายละเอียด น่าสนใจมากครับ งั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า รุ่น 840 เนี่ย วัสดุ ขนาดวิธีการใช้เป็นยังไง ไปดูกันครับ มาดูกันครับ BUCK 840 BUCK 840 เนี่ยด้ามเขาเนี่ยครับทำจาก พลาสติกชนิดพิเศษนะครับ ว้าว ข้อดีของพลาสติก ชนิดพิเศษนี่ก็คือสามารถกัดลายได้สวยงาม แล้วก็ ถ้าเป็นไม้หรือเป็นกระดาษอัดเนี่ยลักษณะถ้าเจอน้ำแล้วเนี่ย บางทีมันแห้งยาก และอาจจะเป็นเชื้อราถ้าเราเก็บไม่ดีเนี่ยปัญหาเกิดนะครับ แต่ถ้าเป็นนี่เราไปเจอน้ำเจอเหงื่อเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้แป๊บเดียวเก็บได้เลยครับ ด้าม และส่วนใบมีดเนี่ย ใบมีดตัวนี้จะทำจาก เหล็ก เกรด420 HC ชุบแข็ง นะครับ แล้วก็ทำลาย Stone Wash สวยงาม ลาย Stone Wash สวยงาม แล้วตัวนี้จะพิมพ์คำว่า USA ด้วยครับ ตัวนี้ผลิตที่ อเมริกาเลยครับ มีรูปโลโก้ของเขานะครับ Stone Wash นี่ก็ข้อดีผมชอบก็คือว่าถ้าเป็น มีดที่เป็นใบเงาๆเนี่ยบางทีเรานิ้วแตะเนี่ยมันจะเห็นรอยได้ชัดเจน แต่ Stone Wash นี่ก็ทำให้ กลบเกลื่อนนะครับ ทำให้ไม่เห็นรอยนิ้วมือ ชัดเจนดีครับ ผมว่าผมชอบ สามารถที่จะไปลุยๆได้เลยครับ แล้วเขาก็ทำปลาย drop point สวยงาม มีเว้าตรงนี้ด้วย นะครับ ความยาวของใบมีดเนี่ยอยู่ที่ 3 นิ้ว 1 หุน โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งปลายทั้งด้ามเนี่ย overall อยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งนะครับ มาดูกัน แล้วตรงด้านนี้เนี่ยก็จะมีอลูมิเนียม anodize นะครับ ทำสีรุ่นนี้จะมี 2 สีนะครับ เป็นสีแดงแล้วก็ สีออกน้ำเงินน้ำทะเลสวยงามนะครับ แดงนี่ก็จะเป็นแดงไม่แดงจัดนะครับ แดงเลือดหมูสวยงามสวยงาม ก็จะมีเนื้อที่สำหรับที่ใช้ คลิป จะมายึดสกรูเอาไว้นะครับ ครับ โดยรวม เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง 840 นะครับ การใช้งานง่ายๆทีเดียวครับ ใบมีดตัวนี้เนี่ยจะ ดีไซน์มาเป็นมีเงี้ยงออกมา เราเรียกเงี้ยงแล้วกันนะครับ หรือบางคนเรียกเหนียงอะไรผมไม่แน่ใจผมเรียกเงี้ยงแล้วกัน มันจะโด่งมานะครับ ไม่รู้ว่าโอเค กล้องเห็นชัดเจนไหมครับ พอมันเงี้ยงอย่างนี้แล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยเราต้องเปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้ามีดยี่ห้ออื่นเนี่ยอย่างเป็นยี่ห้อ Spyderco นะครับ หรือเนี่ยอันนี้ Benchmade Scrummate เนี่ยนี่ใช้มานานแล้วนะครับ ดีไซน์อย่างนี้เราต้องเปิด ถ้าเปิดอย่างนี้เนี่ยบางทีแบบ นิ้วเวลาเราเก็บเนี่ยมันอาจจะผ่าน หรืออาจจะมีลักษณะ ผ่านคมมีดอาจจะเสียวหน่อย ถ้าคนไม่เคยชินนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ตัดปัญหาเลย เพราะว่าตัวเปิดอยู่ทางด้านหลัง ไม่อยู่ทางด้านหน้าแล้ว เราใช้เขี่ยครับ เขี่ยแรงเบาๆนะครับ ออกแล้วครับ แล้วตัวนี้ liner lock ก็จะมาแทนที่ ใบมีดล็อกทันที เพราะฉะนั้น ไม่มีพับครับ เปิดง่าย เปิดง่ายมากครับ แล้วเวลาเก็บ ตัวนี้ที่ออกแบบมาดีมากครับ เก็บเนี่ยจะไม่เห็นด้ามโผล่เลย ครับ ถ้าโดยทั่วไปนะจะเห็นด้ามโผล่ครับ เนี่ยฮะ เห็นว่าเราพกมีดเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่เห็นด้าม เพราะฉะนั้น ถ้าเราในพกในเสื้อพกใน ที่อื่นเนี่ยก็จะเห็นว่าบางทีเราเหมือนเป็นปากกาครับ นะครับพอผมพกอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างเงี้ย มันก็ดูเป็นปากกานะครับ ไม่ดูเป็นมีดนะฮะ อย่างเราใส่สูทใส่อะไรมันก็พกอย่างนี้ก็ได้ นะครับ คล่องตัวนะครับ มันสามารถใช้มีดมือเดียว เปิดมือเดียว เก็บมือเดียวครับ ผมว่าจับถนัดมือไม่ใหญ่มากสำหรับ มืออย่างผม คนเอเชียด้วยกันผมว่า work เลยนะครับ สวยงามสวยงาม แนะนำครับ 840 บัค